ของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการนะครับ เพราะฉะนั้นซองปืนเนี่ย มีผล นะครับ ต่อการถูกแย่งหรือไม่ถูกแย่งอย่างมากนะครับ อย่างของผมเองก็ใช้ของ ซาฟารีแลนด์นะครับ ตัวนี้นะครับ
ยิง
เหนียวดูเลยครับ มันมีอาการยังไงมันเหนียวไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะ
เหนียวเลยครับดูอาการครับดูอาการ
ดูค้าง
ค้าง
ก
กดแม็ก
ดทิ้งไปเลยเคลียร์
ไม่ต้องไปดูเป้าหรอกดูปืนนั่น
กดแม็กครับ
เคลียร์ปุ๊บรีบจับแม็กใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมันแทบไม่ต้องมองเลย
แม็กแม็กก่อนแม็กก่อน
ดึงสไลด์ก่อนดึงสไลด์ก่อนดึงอีก
แม็กใหม่
ดึงอีกครับ
Unload show clear สไลด์ สไลด์สไลด์สไลด์เลย trigger holster เวลา 7.43 1 point down ไม่ได้ซ่อมเป้าเว้ย
หนึ่ง
จังหวะสอง
สอง
จังหวะสาม
สาม
จังหวะสี่
สี่
เก็บปืนในซอง
นะสไลด์ที่จะถ่าย
ที่ประกอบแม็กเข้าแล้วก็ ได้เข้าตามนะใช้ นี่คือเข้าตาม cover ประตูไว้เข้า
พูดก็ได้นะครับ หรือจะใช้เทคนิคสอบประตูที่เราซ้อมกันก็ได้
cover ประตูไว้ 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 สองคนนั้นเข้าห้องนู้นเลย
อันนี้ในกรณีที่เราไม่มีใครล้อมเลยนะครับ เราจะมาเข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ตุ้ยเนี่ยระวังไม่ให้ถูกปิดประตูที่แนวที่ภาษาง่ายๆนะครับ ถ้ามันไม่มีใครอยู่หน้าบ้านเราอยู่ นะเหมือนเดิมระวังทุกอย่างถูกปิดด้วยถูกบล็อกด้วยอาวุธหมดเลย แต่ถ้าตอนนี้มันมีชุดมีล็อกวงในมีชุดอ่านหมายนะครับตุ้ยก็มีความจำเป็นจะต้อง
เปิดประตูนะที่เปิด
เข้าใจกันนะครับนะ อันนี้ก็ทำในกรณีที่มันไม่มีคนนะ
หรือว่าจะเปิดแล้วเข้าเลยก็ได้นะแล้วแต่
เอาลึกๆ โยกเลยทางมาเลยโยกเก้า เก้าเก้าซ้ายไป ดี นี่ ทีบเก้า โยกเลยโยก
เฮ้
เฮ้ย
อะไรครับ
นี่เฮ็ดปืนนี่เจ้าเฮ็ดจังไดเนี่ย
การ หาเรา ครับ
หา
หาเรา
หาเหล้ามัน
ซื้อเราครับซื้อเราก็ เฮ็ดเคียงกลไกมัน
เฮ็ดเคียงกลไก
แล้วก็ ท้ายใช้ซื้อ
ใส่
ให้สัญญาณการบอกการเคลื่อนที่เป็นแนวเพื่อไม่ให้แนวปืน เคลื่อนอยู่ข้างหน้าแนวปืนเราก็จะใช้ปืน ครับปืน แล้วก็ อุปกรณ์ป้องกัน
มันไม่มีล้อก็วิทยุกลับเข้ามาหน่อย
ข้อมูลให้พี่เอกว่า
อ๋อครับ อืม
ที่ผมทำมา อืม
เกณฑ์การให้คะแนน
อืม
แต่อันนี้
ใช่
แต่พวกนี้มันเบลอหมดแล้วล่ะพวกผมลงข้อมูลหมด
อืม
ครับ
พวก เน้นเอาแค่พวกรูปภาพประชุมวางแผนการ
ครับ
ตอนที่ผู้กับประชุมกับลูกน้องวางแผนการเข้าจับกุม
พวกผมมีปลูกป่า
อ่า
ของพี่จังไปสัญจรวันที่19นี้ก็จะค้นไม่ได้คุณก็จะเลือกมาวันที่10เนี่ยถ้าเป็นคลิปเนาะผมก็
เออ อ่า
ดู
เออเห็นอันตอนนั้นเห็นอะไรอันเปิดค่ายมวยด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ผู้กับเห็นว่าผู้กับมีโครงการอะไรครับแล้วมี โครงการชื่ออะไรแล้วมีแนวคิดยังไงที่เริ่มโครงการ ครั้งนี้ขึ้นมาครับ
ครับก็ ในอาทิตย์หน้านะครับทางผมก็จัดโครงการให้ลูกน้องแข่งกันจับโจรในพื้นที่ของอำเภอโนนสะอาดครับ เพื่อแก้ปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่โดยเฉพาะยาเสพติดครับ แล้วก็เป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ให้ปลอดภัยขึ้นครับ
วิธีการการแข่งขันมัน มีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของการแข่งขันเนี่ยเราก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วครับในการเตรียมทีมในการปฏิบัติการนะครับโดยผมเองก็จะเอา ชุดสืบสวนทั้งหมดแล้วก็งานป้องกันปราบปรามทั้งหมดแล้วก็ชุด ไอทีทั้งหมดของโรงพักเนี่ย มาฝึกนะครับฝึกในเรื่องของการยิงปืนยุทธวิธีตำรวจแล้วก็ การอบรมสืบสวนในการหาข่าวต่างๆนะครับ เตรียมทีมมาทั้งหมดเนี่ย5 เดือนนะครับหลังจากที่ ฝึกจนครบแล้วเนี่ยนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติการนะครับ ผมก็แบ่งลูกน้องออกเป็น2ทีม แล้วก็ให้ภารกิจไปในการ ไปขอหมายค้นเป้าหมายต่างๆที่เป็นยาเสพติดหรือว่าเป็นอาชญากรในพื้นที่ครับ ชุดละ8เป้าหมาย จะรวมทั้งหมดจะเป็น16เป้าหมายนะครับโดยทำการปิดล้อมตรวจค้นเนี่ยอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็คือชุดเว้นชุดนะครับหลังจากจบภารกิจเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็ จะให้รางวัลสำหรับทีมที่มีคะแนนเยอะ เยอะเยอะเยอะกว่านะครับแล้วก็ทีมที่แพ้ก็จะทำการปิดล้อมตรวจค้นต่อเนื่องอีก1 เดือนครับผม
แล้ววิธีการให้คะแนนเราจะให้คะแนนแต่ละทีมยังไง
ครับเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยมันจะมีอยู่3ส่วนด้วยกันครับก็คือส่วนแรกก็คือ คะแนนการสืบสวนหาข่าวจนนำไปสู่การออกหมายค้นได้อันนี้ก็จะมีคะแนนให้ส่วนที่2ก็จะเป็นคะแนนยุทธวิธีตำรวจนะครับในการปฏิบัติตั้งแต่ การแถลงแผนองค์ประกอบ เพื่อให้ องค์ประกอบ เพื่อให้เกิดความสำเร็จนะครับแล้วก็หลักยุทธวิธีหลัก room clearing อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนน ส่วนที่3ก็คือผลการปฏิบัตินะครับก็จะมีเกณฑ์ตั้งแต่อาวุธปืน ยาเสพติด ต่างๆแล้วก็คดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายคดีเกี่ยวกับเพศ คดีเกี่ยวกับทรัพย์ต่างๆก็จะมีคะแนนให้ครับ
คะแนนที่ว่านี่ แต่ละเคสแต่ละเคสมันจะแบ่งคะแนนยังไงบ้างครับเคสไหน
ครับก็ การแบ่งคะแนนตามที่นำเรียนก็คือการ สืบสวนนะครับก็จะมีเป็นข้อมูลของ เกี่ยวกับการ checklist ต่างๆสมมติว่าเราได้เป้าหมายมาเราก็จะต้องเช็คข้อมูลที่เกี่ยวข้องยังไงบ้าง การเชื่อมโยงข้อมูล นำไปสู่การ ขอออกหมายค้นศาลซึ่งศาลเชื่อว่าคนนั้นกระทำความผิด จึงอนุญาตให้ค้นได้อันนี้ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันครับก็ ตามที่นำเรียนไปครับ ก็
อ่า
ในส่วนของยุทธวิธีก็จะผมก็จะเป็นคนเดินตามทีมด้วยตนเองทุกเป้าหมายเพื่อให้คะแนนครับ
แสดงว่า ทุกเคสเนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยออกปฏิบัติการเนี่ยเราก็ต้องไปทุกเคสด้วยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเพื่อความเป็นธรรมในการให้คะแนนเนี่ยผมจะต้องไปทั้งหมดเลยทั้ง16ครั้งแต่ชุดปฏิบัติจะไปแค่ชุดละ8ผมก็จะไป เยอะหน่อย
แต่ละชุดนี่มีทั้งหมดกี่ สองชุดเนี่ยที่แบ่งมาเป็นสองชุดมีทั้งหมดกี่คนครับ
ตอนนี้แบ่งเป็นชุดละ18คน
ชุดละ18
ครับ
อืม แล้วว่า หลักที่คะแนนสูงสุดคือ ข้อไหนครับที่ว่าจะได้แต้มสูงสุดคิดว่า
ก็ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอย่างละ100คะแนนเท่ากันหมดครับ
อืมอย่างละร้อย
ครับแล้วก็จะมีเกณฑ์การตัด ต่างๆ
อืม
เท่าที่เคยปฏิบัติมาที่หนองบัวก็ได้ประมาณ250 60นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับแต่ละเขต
อ๋อ แล้วรางวัลที่ว่าเป็นรางวัลอะไรครับที่จะให้รางวัล
คือตั้งใจไว้ว่า กองทุนสืบสวนออกไตรมาสนี้ก็จะแบ่งกันไว้สำหรับรางวัลสักประมาณ 50,000 บาท แต่ทีมที่แพ้เนี่ยจะต้องปิดล้อมตรวจค้นอีก4ครั้งก็คือ1เดือน ครับ
ผลสัมฤทธิ์ที่หลังจากที่เราทำมา เรื่องนี้แล้วคิดว่า ในพื้นที่เราจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากที่ IO ไปเมื่อวานนะครับก็ได้เสียง ตอบรับมาจากชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับ ก็มีบางส่วนที่เป็นผู้ค้า หรือว่าอาชญากรที่ก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวอำเภอโนนสะอาดเนี่ยบางส่วนก็ ขยับตัวออกจากพื้นที่ก็มีนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติการอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ความสงบสุขหรือว่าชาวบ้านชาวอำเภอโนนสะอาดก็ อาจจะอยู่เย็นเป็นสุขเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการให้โอกาส สำหรับ พี่น้องที่ ทำผิดในพื้นที่โนนสะอาดเนี่ยได้กลับตัวกลับใจขณะที่ยังไม่โดนเข้าไปจับกุมนะครับ